คุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ โอเค เห็นขอกันมาเยอะมากเลยนะสำหรับการทำเมไจต่อนะครับ ก็จริงๆก่อนหน้านี้ที่ผมหยุดทำไปมันก็มีเหตุผลหลายๆอย่างนะฮะ แต่ว่ามันตอนนี้คนก็แบบขอมาเยอะมากนะฮะ ก็เข้าใจว่ารู้สึกว่ามังงะของเมไจตอนนี้มันจะเข้าหาอ่านในอินเทอร์เน็ตไม่ได้แล้วเนอะ เพราะว่าเขาน่าจะ แบนทิ้งไปหมดแล้ว ก็ครั้งนี้กลับมาทำเพราะว่าผมมีเวลาว่างประมาณ 20 วันนะครับสำหรับ การพักผ่อนเนาะ ก็เดี๋ยวจะมา เรียกว่าทำคลิปให้ คุณผู้ชม ได้ดูอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน โดยครั้งนี้นะครับก็ ถามว่าผมไปเอามาจากไหนนะ ก็ซื้ออีบุ๊กนะครับใน แอป ทางอินเทอร์เน็ตนี่แหละครับ ก็ใครอยาก ซื้อผมก็จะทิ้งลิงก์โหลด เอ้ย ทิ้งแบบ ช่องทางการซื้อให้ แล้วกันนะครับ ก็ไปหาซื้ออ่านกัน โดยกับการกลับมาทำครั้งนี้นะผมจะทำตั้งแต่ตอนที่ 199 เลยนะครับ เพราะผมก็ไปดูคลิปเก่าๆ มันก็รู้สึกว่า มันไม่ได้ ดี อะไรมากมายนะครับ ถามว่าตอนนี้ซื้อใหม่ๆหรือยังก็ ยังไม่ได้ซื้อนะครับ เพราะว่า เรียกว่ายังไม่ค่อยได้ใช้ ตอนนี้ก็ใช้ ไมค์โทรศัพท์อัดไปก่อนเนาะ ก็ ผมว่าคุณภาพเสียงน่าจะดีกว่า ไมค์ตัวเก่าผมแหละ <laughs> ไอ้ไมค์ตัวเก่าแบบมันช็อตมากเลย แบบผมก็ไม่เข้าใจว่าตอนนั้นแบบ นะ ก็ขออภัยแล้วกันนะว่าครั้งนี้ก็จะกลับมาทำให้คุณผู้ชมได้ดูอีกครั้งนะ เพราะว่ามีคนขอมาเยอะมากมายเลยนะครับ ซึ่งการทำครั้งนี้ผมก็จะขอเล่าเป็นแค่การสรุปเนื้อเรื่องแล้วกันนะครับ เพราะว่า จะไม่ได้เล่าตามแบบ เรียกว่าที่ตัวละครพูดออกมาเป๊ะๆเรื่องไอ้แบบส่วนไหนที่ผมเห็นว่ามันข้ามได้ผมก็จะข้ามไปเนาะก็ ถ้าคุณผู้ชมคนไหนอยากให้แบบเรียกว่าอยากดูเนื้อเรื่องเต็มๆก็ เข้าไปซื้ออ่านนะ หรือว่าซื้อหนังสือการ์ตูนทางสยามอินเตอร์ได้นะครับ หรือว่าจะซื้อเป็นสะดวกเป็นซื้อ อีบุ๊กที่เป็นหนังสือออนไลน์ก็ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ โอเค ไปเจอเลย ตอนที่ 199 เนื้อเรื่องตรงนี้นะ เป็นเนื้อเรื่อง ต่อจากภาค 2 ในอนิเมะนะฮะ ก็มันอยู่ในหนังสือการ์ตูนเล่มที่ 21 นะครับ ถ้าใครอยากจะ หาอ่านนะฮะ โดยตอนที่ 199 นั้นจะมีชื่อตอนว่า หลังจากจบสงครามที่ประเทศมัดโนซัส อารินนั้นมุ่งหน้าไปที่อาณาจักรซินเดียด้วยเรือ เขานั้นกำลังเขียนบันทึกการเดินทาง โดยภายในบันทึกการเดินทางนั้น เขาได้บอกเล่าเรื่องราวต่างๆให้อุโกะนั้นได้รู้ หลังจากจบสงครามที่มักโนตัส อาณาจักรมักโนตัสนั้นตั้งประเทศเป็นกลาง ไม่ขึ้นกับทั้งอาณาจักรเรมและอาณาจักรโคร แต่ถึงแม้หลังจากจบสงครามไป ทั้งประเทศเรมและประเทศซินเดียนั้นก็อยู่ช่วยฟื้นฟูอาณาจักร ที่เสียหายไปหลังจากเกิดสงคราม พวกอาลาดินเองก็อยู่ช่วยฟื้นฟูประเทศอยู่สักพัก ก่อนที่เขานั้น จะออกเดินทางมาที่ซินเดียต่อ หลังจากจบเรื่องนั้น ไททัสได้ขึ้นเป็นเมไจคนใหม่ของอาณาจักรเรม เขานั้นได้รับความทรงจำในช่วง 200 ปีของเชเฮราซาดมา นั่นทำให้เขานั้นได้รับความรู้ในด้านเวทมนต์ในตลอด 200 ปีของเชเฮราซาด และตอนนี้อาลาดินนั้นตัดสินใจจะบอกเรื่องเกี่ยวกับอัลมาทอรันให้ทุกคนนั้นได้รับรู้ ในการประชุมอีก2 เดือนระหว่างซินแบดและโคเอน หลังจากที่เขานั้น นั่งเขียนบันทึกไป เสียงการของอาลีบาบานั้นก็ได้เรียกเขา ตอนนี้เรือที่เขานั้นนั่งอยู่ ได้เดินทางมาถึงอาณาจักรซินเดียเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่อลาดินนั้นเดินทางมาถึง เหล่าผู้คนในอาณาจักรซินเดียนั้นก็ต่างมาต้อนรับเขา โดยการที่ซินแบดนั้นเดินทางกลับมาที่ประเทศซินเดียก่อน เพราะว่าเขานั้น มีเรื่องที่จะต้องจัดการเกี่ยวกับงานประชุมที่จะเกิดขึ้นอีก2 เดือน หลังจาก พูดคุยกันอยู่สักพัก ก็มีชายคนหนึ่งเดินเข้ามาทักทายอาลีบาบา โดยตัวของเขานั้นบอกว่าตัวเองนั้นชื่อโอบานั้นเปลี่ยนไปมาก หลังจากที่ตอนที่เขานั้นได้เจอกันครั้งล่าสุด เปลี่ยนไปมากซะจนอาลีบาบานั้นตกใจ หลังจากที่คุยกันอยู่สักพัก โตโตะนั้นก็ได้เข้ามาทักทายอาลีบาบาจากด้านหลัง ตัวของเธอนั้นบอกว่าเธอนั้นตามอาจารย์มา เพื่อทำอะไรสักอย่าง ทั้งโตโตะและอาลีบาบาทั้งสองนั้นต่างสนทนากันอย่างสนิทสนม จนทำให้อลาดินและมอเชนานั้นรู้สึกสงสัย และหลังจากนั้นงานเลี้ยงของอาณาจักรซินเดียก็ได้เริ่มขึ้น เขานั้นเฉลิมฉลองให้กับการกลับมาของอลาดินและอาลีบาบา โดยภายในงานเลี้ยงนั้นเต็มไปด้วยอาหารและสาวๆมากมาย อาลีบาบานั้นก็ได้พบกับชาลูคันที่เป็นอาจารย์ของเขาคนแรก โดยดูเหมือนว่าคนที่ฝึกฝนวิชาดาบให้กับโอบานั้นคือชาลูกัน ชาลูคันนั้นเข้ามานั่งใกล้ๆอาลีบาบา พร้อมกับกล่าวขอโทษ เพราะว่าเมื่อกลางวันที่เขาไม่ได้มาต้อนรับนั้น เพราะว่า เขาต้องมีภารกิจออกไปคุ้มครองเรือสินค้า หลังจากนั้นทั้งสองนั้นก็สนทนากันอยู่สักพัก ก่อนที่ชาลูคันนั้นจะเอ่ยถามศิษย์รักของตนเองว่า เขานั้นเป็นผู้ใหญ่ขึ้นแล้วใช่ไหม ตอนอยู่ที่เรมน่ะ ประโยคของชาลูคันนั้นทำให้เหล่าผู้คนที่ได้ยินนั้นสงสัย โดยไอ้ประโยคที่คำว่าเป็นแบบเป็นผู้ชายมากขึ้นมันก็หมายถึงเรื่องอย่างว่านะครับ ก็ถ้าใครยังไม่ได้เข้า <laughs> ใครไม่เข้าใจก็ขออธิบายไว้ก่อนเนาะ โดยทางชาลูกันนั้นกล่าวขึ้นมาว่านักดาบที่เลมเนี่ยเนื้อหอมสุดๆไปเลยแหละ ทุกคนนั้นเริ่มตกใจพร้อมกับหันไปถามอาลีบาบา โอบ้าที่ได้ยินเรื่องนั้นเขานั้นได้หันไปพูดกับอาลีบาบาด้วยใบหน้าที่เปล่งประกาย จริงงั้นเหรอครับคุณอาลีบาบา สุดยอดไปเลย หลังจากที่โอบ้าพูดเช่นนั้นออกมา อาลีบาบานั้นก็มีท่าทางลนลาน พร้อมกับพูดว่าเดี๋ยวยายนั่นก็ได้ยินหรอก ทุกคนนั้นต่างตกใจ อาลีบาบานั้นหันไปมองที่โตโตะที่กำลังจ้องมาที่ตนเอง ด้วยใบหน้าที่แดงก่ำ อาลีบาบาเมื่อถูกจ้องด้วยสายตาเช่นนั้น ใบหน้าของเขานั้นก็ทำใบหน้าเขินอายออกมา หลังจากที่ทุกคนนั้นได้มองปฏิกิริยาของอาลีบาบาและโตโตะ พวกเขานั้นรู้สึกว่ามันมีอะไรแปลกๆ โดยพวกเขานั้นก็ซักถามอาลีบาบาว่า หรือว่าโตโตะนั้นจะเป็นแฟนของอาลีบาบา อาลีบาบานั้นอ้ำอึ้งอยู่สักพักก่อนจะตอบออกไปอย่างเขินอาย ครับ ตอนที่ 200 น้ำตาของลูกผู้ชาย ทุกคนนั้นต่างแสดงความดีใจกับอาลีบาบาที่เขานั้นได้โตโตะเป็นแฟน อาลีบาบานั้นได้บอกเอาไว้ว่า เขาและโตโตะนั้นได้รักกันตอนที่อยู่ที่เลม เพราะว่าเธอนั้นช่วยดูแลเขาตอนบาดเจ็บ แต่ในขณะที่ทุกคนนั้นกำลังดีใจ มีคนคนหนึ่งที่ไม่รู้สึกดีใจกับข่าวดีครั้งนี้เลย นั่นคือมอร์เชนา เธอนั้นยืนมองอยู่ไกลๆด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความสับสน เธอนั้นกำลังพยายามถามตนเองเกี่ยวกับความรู้สึกที่อยู่ในใจ ความรู้สึกนี่มันอะไรกัน เช้าวันรุ่งขึ้น มอร์เชนานั้นตื่นนอนมาด้วยขอบตาที่ดำเมี่ยม เมื่อคืนทั้งคืนนั้นเธอนั้นนอนไม่หลับเลยสักนิด เธอออกมาพบกับมัสรูที่อยู่ริมทะเล เหตุผลที่เธอนั้นออกมาพบกับมัสรูนั้นเพราะว่าเธออยากจะถามเรื่องเกี่ยวกับการหลอมรวมภาชนะบริวาร โดยมอร์เชนานั้นอยากรู้ว่าพลังที่แข็งแกร่งขนาดนั้นมันคืออะไร เธอนั้นได้เห็นผู้ใช้ภาชนะบริวารที่หลอมรวมมันเข้าไปกับร่างกายตอนสงครามที่ประเทศมักโนสตัส มัสรูนั้นนิ่งเงียบไปสักพัก ก่อนที่ตัวของเขานั้นจะตอบออกไป ของสหพันธ์คาบสมุทรนั้น มีคนที่หลอมรวมภาชนะบริวารไปแล้วครึ่งหนึ่ง แต่ว่าซินแบดนั้นก็ไม่ยอมให้ทำมันต่อ เพราะว่าการหลอมรวมภาชนะบริวารเข้ากับร่างนั้น จะทำให้ผู้นั้นสูญเสียความเป็นมนุษย์มากขึ้นไปเรื่อยๆ แม้ว่าจะได้พลังอันยิ่งใหญ่กลับมาก็ตาม โดยจิตใจของผู้ที่หลอมรวมภาชนะบริวารเข้ากับร่างกายนั้น สติจะถูกหลอมรวมเข้ากับวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ภายในภาชนะ จนเสี่ยงทำให้จิตใจนั้นอาจจะหายไปได้ ทางมัสลูนั้นไม่แนะนำให้มอเชนาหลอมรวมร่างกายเข้ากับภาชนะบริวาร เมื่อได้ยินเช่นนั้นมอเชนานั้นก็ทำหน้าเศร้าหมองทันที เธอนั้นกล่าวออกมาบอกว่า ตัวของเธออยากได้พลัง ถึงกระนั้นมัสลูนั้นก็พูดขึ้นมาว่าอาลีบาบานั้นคงไม่ต้องการให้เธอเป็นอย่างนั้นหรอก ตัดมาทางด้านอาลีบาบาในตอนเช้า เขานั้นกำลังยืนสำนึกผิดอยู่กลางทางเดิน เรื่องเมื่อคืนที่ทั้งหมดเขาเล่าไปนั้นเป็นเรื่องโกหก หลังจากนั้นอาลีบาบานั้นก็ได้เข้าไปทักทายกับทุกคนภายในห้องอาหาร ดูเหมือนว่าตอนนี้นั้นโตโตนั้นจะบอกเล่าความจริงให้กับคนอื่นนั้นได้รับรู้เรียบร้อยแล้ว ทุกคนนั้นต่างขำ เพราะว่าเธอนั้นบอกว่าเธอนั้นไม่ใช่คนรักของอาลีบาบา แต่ว่าคนรักจริงๆของอาลีบาบานั้นคือการูด้าที่เป็นลิงขนาดยักษ์ ทุกคนนั้นต่างหัวเราะเยาะเขา ใบหน้าของอาลีบาบานั้นเปลี่ยนไป ใบหน้าของเขานั้นนิ่งสนิท พร้อมกับบอกออกมาว่า ผมเองก็เสียใจเหมือนกันครับที่โกหกเรื่องนั้นออกไป ทุกคนนั้นรู้สึกถึงความผิดแปลกที่เกิดขึ้น พวกเขานั้นต่างนิ่งเงียบ และสุดท้ายทุกคนนั้นก็เข้าไปปลอบใจอาลีบาบา จนทำให้เขานั้นร้องไห้ออกมา เอาเป็นว่า2ตอนก่อนแล้วกันนะครับ คือผมไม่ได้อ่านมานานมาก มันก็เลยแบบลิ้นมันพันมาก แล้วก็เหนื่อยมาก คือเอาเป็นว่าจะพยายามทำให้ได้มากที่สุดแล้วกันนะครับ ก็เพื่อตอบสนองกับคุณผู้ชมทุกคนนะทำให้แล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ channel ผมด้วยนะครับ แชร์ได้ก็แชร์นะครับ จริงสิแล้วอย่าลืมไปติดตามพวกนิยายใน channel ผมล่ะ โอเคไปแล้วครับ สวัสดีครับ